สวัสดีครับรายการชีกับเช่นอยู่เกม Romance of the Top X I เฮ้ย ไม่ใช่มอเบตเฮ้ย ไม่ใช่ผิด Romance of the Three Kingdoms X I I หรือว่า Triple I นะครับหรือ3ก๊กภาค13เลยครับ11 ปล่อยไป เพราะผมเล่นไม่ได้ <laughs> เย็ดเพียกเล่นไม่ได้แล้วครับ โอ้โห เรา3ก๊ก13เลยครับ มันไม่ต้องรีรออะไรนะครับ โอเคไปครับ ผม เล่นยุคลิปโป้ไปใช่ไหมเอ้ย มีซุนเกียนใช่ไหม เฮ้ย คราวนี้จะเริ่ม อันใหม่เลยครับ ซีซั่นใหม่นะครับ โอ้โห เราจะเล่นตั้งแต่ยุคนี้ถึงลงมาเลยไหม หรือว่าเราจะข้ามยุค ไปวอลลอด ยุคไหนดีนะ ยุคต่างตรงจัวไหม หรือว่ายุคของเบง ยุคนี้ก็มันสุดแล้วนะ โอเค ยุควอลลอดแล้วกัน โอ้นี้เป็นตัวที่พอผมปลดล็อกมานะครับ นี่ ไอที่ โรแมนนี่คือพวกไอ ตัวหลักๆในภาค เอ้ย ในการเวลานี้คือตัวหลักๆนะครับ ในการเวลานี้ เนี่ยก็มีอยู่ค่อนข้างหลายคน นี่เล่นลิปโป้ดีไหม ลิปโป้ไหมลิปโป้ ลิปโป้ เนี่ยมีอยู่หลาย เนี่ยดูมีทั้ง เล่าเจี้ยงมาเทง เตียวลิ ลิฉุย ก็มีเยอะเลยนะครับ ก็มีเมืองเพิ่มมาใหม่ มีเมืองเกี้ยวที่เพิ่มมาจากต่าง แตกต่างจากภาค11เยอะเลยนะครับ เรื่องการเมืองการรบอะไรเนี่ย โอ้โห เหมือนกับโรบูนากะเป๊ะเลย ก็มีเพิ่มเมืองมาใหม่ ก็ไม่รู้มาก ไม่มากนะ ก็เป็นพวกด่านล่างนะ น่าเป็นไอ้พวกอันดง วูดูอะไรพวกเนี้ย ไอ้ที่เพิ่มมาก็เนี่ยไอ้นี้ด้วย เฮนไต ไม่ใช่เฮนไตเลย ฮีนี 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 ชีเบ้ยครับ พิงอยู่อะไรวะเนี่ย โอเคครับ จะมาเล่นท่านนี้ดีกว่า ท่านลิโป้นั่นเอง มิดเลเวลพอผมรู้ พอรู้มาแล้ว มาจะแหลกแล้วนะครับ เพราะคอมผมกากมาก นี้การ defense ให้พวกอันนั้น auto ไปนะครับ อันนี้คือพอมีคนจะมาโจมตีเราให้ คอมเรา auto ไปป้องกันเองนะครับ แค่นั้นแหละ โอเคมา Standard โอเคไหม ดูดิผมต้องเล่นหลับความชัดไอ้นี้เลยอ่ะ 1718 โอ้โห โอเค ไป
我が部に
ริโป้ครับ
並ぶ者なし。
วอลาสุดี วอเนี่ยมันจะมีตันไม่รู้เท่าไหร่นะจำไม่ได้ แต่น่าไม่มีการตันทั้งสิ้นนะ น่าว่านะ ที่ผมน่าว่านะ โอเคไป ในยุคนี้ไอ้คือทุกยุคที่ผ่านมาโจโฉ balance ที่สุดแล้ว leader โอ้โห100อิงก็90ค่า governor ก็90นี่ก็เป็นตอนที่ต่างโตครับ ที่ปกครองที่ฉางอันในแถวเนี้ย โดนลิโป้เฉือนไป นั่นแหละ ทั้ง เอลเซียน กับลิโป้ก็ได้วางแผนลวงฆ่าต่างโต๊ะเหมือนนั่นเลย โอนเซียวก็ ต่างๆนานา โอนเซียวจะโฉบเป็นพันธมิตรกันแล้วลิโป้มาอยู่เมืองนี้ครับ แล้วเราปีครับ โอ้ย ยุคต่างโต๊ะตายไป เนี่ยแล้ว ความบังเกิดก็เริ่มจากยุคนี้แหละ ไอ้คือพอต่างโต๊ะตายไป ยุคก็ลงโอ้โหแหลกมากแหลกมาก
お変わりはありませんかな。
แหลกมาก แหลกไหมครับโอ้โหโคตรแหลกเลยครับ โอเค คราวนี้ก็มาดูกันก่อนผมจะมาอธิบายครับ ก็รู้ๆอยู่ว่าเอ้ยไม่ใช่ เดี๋ยวว่า status เนี่ยไอ้ leader นี่คือค่าผู้นำถ้าเราจะยกทัพเนี่ยไปสู้เขาเนี่ยเราต้องเอาค่าผู้นำเป็นหลักนะครับ war ที่ใช้แค่การดวลอย่างเดียว ดวลอย่างเดียวนะครับอีกนี่คือพวก ไป ความฉลาดเนี่ยตอบโต้วาทีแล้วนี่คือ governor คือพวกการเมืองนะครับ ซุนฮกเก่งสุด กาเซียนฉลาดสุด ลิปโป้เก่งสุดและนี่โจโฉเป็นความเป็นผู้นำเยอะสุด ก็เลยอยู่แล้ว ability ก็มีเพิ่มครับไอ้พวก commander นี่คือพวกการค้า farming ก็ฟาร์ม culture พวกด้านพัฒนาเมือง training ก็ฝึกทหาร ไอ้นี้คือการเพิ่มคนนะครับ portal การเพิ่มคนในเมืองนี้คือ ทำให้ fertility เยอะนะครับไอ้ fertility อะไรเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย เนี่ยเอาให้มันตัน 1,000 แล้วนี่คือการ เล็กคุยทหารคือการชวนทหาร 1,000 ต่อเดือนนะครับ เนี่ยถ้าไอ้นี้เต็มก็ยิ่งชวนได้มากนะครับ โอเคไปดูกันต่อ นี่ training ไปแล้วอันนี้คือการ โน้มน้าวใจของหมู่บ้านแต่ละหมู่บ้านนะให้มาเป็นพวกเราครับเป็นหมู่บ้านซะว่าหมู่บ้านนึงก็ช่วยสนับสนุนเรื่องเงิน ทหารอะไรพวกเนี้ยแล้วนี้ไม่ค่อยรู้ออเตอร์ ถ้าเป็นช่วยส่งเสริม ไอ้คือเพิ่มความสามารถในการตอบโต้วาทีได้มากขึ้น อย่างอื่นก็ไม่ค่อยรู้ ability หนึ่งนี่ก็พวกภายในเมืองครับ หรือว่าพวกตอบโต้วาที อันที่สองนี่คือ อันนี้ speed ในการเดินทัพหรือว่าวิ่งกลับมาในเมืองเร็วขึ้นเราไม่รู้อะไรไม่รู้ไซส์เป็นพวกทหาร อาวุธนี่ชำนาญด้านอาวุธนะว่า นี่คือชำนาญด้าน defense นี่พวกชำนาญด้าน พวกใช้เครื่องหิน แคนตาเปาเนี่ยนี่ชำนาญการดวลนะครับ การดวลกับความกล้าหาญนี่ลิปโป้เป็นที่หนึ่งครับ strategy คือการวางกลยุทธ์ เราจะมาดูกันว่า speed ใครเร็วสุดลิปโป้โหลิปโป้เนี่ย ค่านี้ลิปโป้ มักจะโคตรจะเยอะเลย เห็นไหม ลิปโป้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  ลิปโป้ลิปโป้ แต่ ability หนึ่งเนี่ยลิปโป้แทบจะไม่มีเลยครับ ดูดิ ลิปโป้ไม่ถนัดด้านนี้สักเท่าไหร่เห็นไหม strategy คือพอเราไปสู้เนี่ย แบบว่าเข้าฉากการต่อสู้จะมีฉากการต่อสู้แล้วจะมีความสามารถพิเศษเนี่ยแต่ละคนการ control คือการใช้ความสามารถพิเศษมีอยู่10แล้วนี่คือใช้9แบบว่ากดใช้แล้วมันลบ9ลบ10 10ลบ9เออไม่ใช่ ก็เหลือ1อะไรพวกนี้ก็อธิบายไม่ถูกครับแต่คนก็ต่างกันไป และนี่คือ reporter คือความสัมพันธ์นะครับ เราติดลบกับลิฉุยโหโจโฉ ติดลบมากไอ้คือเป็นศัตรูครับไอ้นี้คือศัตรูของเรานะครับ ใช่ไหมวะ โอ้นี่ไอ้ใช่ศัตรูเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้คือค่าติดลบนี่คือค่าที่เราสนิทมากที่สุดนะครับ โอเคมีแค่นี้อย่างเนี้ย โอเค person อันนี้เป็นด้านเลยเราไปดูที่อันกัน ผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นี่เป็น จะมีพูดความสัมพันธ์เพิ่มความสัมพันธ์นะครับ ความสัมพันธ์แรกคือ friend ความสัมพันธ์ที่2คือ best friend เพื่อนแท้ ความสัมพันธ์ที่3คือ bond campaign คือเป็นพวกสนิทกันมากอ่ะพอความสัมพันธ์ที่4กับของผู้ชายนะ ส่วนเล่นเป็นผู้ชาย ความสัมพันธ์ที่4ของผู้ชายคือการร่วมสาบานพี่น้องได้4คนนะภาคนี้ได้4คนเนี่ย ถ้าเราสาบานเป็น พี่น้องของเล่าปีนี่คือได้เลยเล่าปีกวนฮูแต่หุยลิปโป้4คน นี่ที่ผมจะสร้างความสัมพันธ์กับเล่าปีนะเนี่ย ไอ้นี่คือต่างที่คนชอบครับโจโฉก็ชอบอาโมชอบพวกอาวุธโทก็อาคูนี่คือ พวกเหล้านะครับ แล้วนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแค่นั้นเลยต่างคนต่างชอบบ้างไม่ชอบบ้าง อันนี้คือแรงนะครับ ผมบอกให้เลยว่าแรงหนึ่งเนี่ยคือ จะมีแรง9ถึงแรง1แค่นั้นเลย แรงหนึ่งคือสูงสุดนะครับ ไอ้ผมบอกว่าทำอะไรบ้างไอ้คือ แรง9ถึงแรง8เนี่ยคือเป็นแค่คนงานธรรมดา แล้วแรง5ถึงแรง4เนี่ย เป็นพวกเป็นสามารถเป็นเจ้าเมืองเอ้ย เอาใหม่แรง9ถึงแรง8 ก็เป็นพวกธรรมดา rank 7ถึง rank 4ไม่รู้เลยเอ้ย rank 7ถึง rank 6จะเป็นพวกขุนพลแบบนี้ได้ครับ แบบว่าสายด้านต่างๆ พวกไอ้ลงมิลาดอะไรเด็กมินอะไรสักอย่างเนี่ย โอเคครับ แล้วหลังจาก rank 7ถึง rank 6ไป rank 5ถึง rank 1เนี่ย สามารถเป็นเจ้าเมืองครับ เจ้าเมืองได้เลย สามารถเป็นเจ้าเมืองได้ ถ้า rank 2กับ rank 1เนี่ย โอ้โห สามารถสร้างแบบว่าสร้างอีกก๊กหนึ่งใหม่ได้เลยอะ แค่นั้นแหละ แล้วนี่พวกอายุนะครับ มากสุดก็ ตันจิ๋วนะครับ น้อยสุดก็อ้วนชังนะครับ อ๋อ แล้วนี่ไง นี่คือเมียต่างๆนานา โอเค แต่ มีเมียได้ตั้งหลายคนนะครับภาคนี้ โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ก็มีอยู่หลายอันเนี่ย โอ้โห จะมีอันละเนี่ย ปุ่มลับเนี่ยได้เรียนมาจากแมดดักนะครับ โอเค เรามาประชุมกันก่อนนะครับ ประชุมก็มีเนี่ย พวกมีลงมิลาด แล้วว่าเรามาประชุมว่าเขาให้
たやすきことにございまする。
แล้วนี่คือการเพิ่มความเร็วนะครับ คือมันจะไม่เป็นเทอมครับ จะเป็นเวลาเลยครับ แม่งโหดมากครับ โอเค มาแล้ว
おい、表情。
เราจะมาประชุมกัน
このようにしてはいかがでしょう。
ตันกงให้เน้นเรื่องการฟาร์มกับการพัฒนาเมือง
申し上げまする。
อุยเสงให้เน้นเรื่องทหาร ซึ่งเราสามารถเอาความคิดเห็นไอ้นี้คือให้ตีเมือง ซึ่งเรายังไม่พร้อม อันนี้คือพวกด้านการค้าในเมือง พวกทหาร พวก airline ก็ ผมเอาบ้านว่ะ เรื่องการค้าก่อนเลย โอ้ เอาการค้าเต็มที่ครับ เราต้องเอาเงินก่อน
名案がある。お聞きくだされ。
เห็นด้วย ตีแล้วเห็นด้วย
こうしてはいかがか。
พอเชงด้วยเวเสงเอาเมเห็นด้วย
聞いてくれ。こんなのはお聞きを。
เดี๋ยวก็สามารถพอนี้เสร็จสามารถมาดูได้ว่าใครเห็นด้วย ใคร support ครับ ตันกงไม่มีใครเลย โอ้โห ลิปโป้นี่เยอะ โอเค แล้วก็เลือกลิปโป้เองนะครับ
まあまあだな。
โอเค แล้วก็เราต้องทำความนั้นให้เสร็จนะ ถ้าทำไม่เสร็จเนี่ย ชื่อเสียงมันจะลดนะครับ เนี่ยจะมี พอกดนี้จะมีให้พวก ally เนี่ยพวกฟัช เนี่ยคือพวกหมู่บ้านที่ผมบอกเนี่ย มันบวก อันนี้คือ 20 ปาร์ตี้มอ บวก 20 กำลังใจ นี่ก็บวก 40,000 ทหารนะครับ อะไรพวกเนี้ย บวกต่างๆนานาไป นี่คือการชวนคนกับ invade นี่ไง portal นี่ไง train นี่คือการยกทัพ นี่พวกการค้าฟาร์ม นี่พวกประชุมอะไรพวกนี้นะครับ อันนี้คือ มันจะไม่มีบอกครับว่าไม่ใช่ไม่มีบอกพอเรากดตรงเนี้ยพวกสามอันเนี้ย คือขุนพลมันจะแนะนำให้เองแล้วเนี่ยพอกดไป
このようにしてはいかがでしょう。
ตันกงว่า ผู้อย่างเนี่ยคนพัฒนาเรื่องไอ้เนี้ย คือมันบอกให้เลยแล้ว เรามีหน้าที่แค่ ให้เงินเขาไปเท่าไหร่ทำงานเท่าไหร่นะครับ แค่เนี้ย
よかろう。
โอเคแล้วก็อันนี้คือหน้าที่ของเจ้าเมืองหน้าที่ของ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ปรึกษาอันนี้คือหน้าที่ของด้านการภายในนี่คือหน้าที่ของ ด้านการทหารนะครับจะมีบอกเนี้ย เนี่ย แอสซอล เนี่ยมิลาดนี่ไง นี่คือใครทำใครเป็นหัวหน้างานหน้าที่อะไรบ้าง ก็ดูได้นะครับ ที่ผมบอกเนี่ยมิลาดอันนี้มิลาดใช้ดีดเดอร์การเมืองภายในใช้ governor war ก็ใช้อิงนะครับ โอเค อันนี้เนี่ยแต่งตั้งเจ้าเมือง โอเคแค่นี้ไม่ต้องสอนอะไรมากไป
こうしてはいかがか。
よかろう。
เราเน้นด้านนู้นแล้วก็
お聞きくだされ。よかろう。
ปรับไปเต็มที่นะครับ
お聞きくだされ。よかろう。
แล้วก็ไปชวนคนมาครับ ที่ฮองอูสงนี่ดีสุด
厳しいかと、厳しいかと思われます。厳しいかと思われまする。厳しいかと思われます。
โอ้ยังชวนใครไม่ได้ที
厳しいかと思われまする。
แล้วก็ใบนี้ก่อนแล้วกัน เราต้องไปแย่งเล่าปีมาครับ ไปแย่งเล่าปีแย่งเล่าปี
任せな。
ถ้าแย่งหมู่บ้านกันมันจะไม่เสียอะไรทั้งสิ้นครับแค่เสียหมู่บ้านอย่างเดียว
わかり申した。
โอเค เริ่มช่วยก่อนแต่มันก็จะมีอีเวนต์ให้ช่วยครับได้เงินบ้างได้ความสัมพันธ์บ้าง ไอ้นี้คือช่วยได้เงินนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ภูหยางนะครับปักเอียงนั่นเอง ตอนนี้มีแค่20 frame rate โอเคแล้วก็ไม่สนใจได้เงินมาครับแล้วสามารถซื้อของให้คนพ้นได้ครับโดยการกดตรงนี้แล้วก็ buy เนี่ย ซื้อได้ว่าใครชอบอะไรอะไรอะไร เงินเนี่ยเงินของเราสามารถดูได้จากตรงนี้ครับที่เป็นสีเหลืองๆเนี่ยพอขึ้นมาแบบนี้จะมีช่วยคนบ้างครับ เช็ดกดช่วยแล้ว
来てやった。光栄に存じまする。
โอเคมันก็จะเพิ่มความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆครับ ถ้าเราช่วยทุกครั้งก็ความสัมพันธ์ทุกครั้งนะครับ
行くぞ。
บางครั้งก็เจออีเวนต์ครับถ้าเราไปช่วยเขาที่ตัวตาเมืองก็เจอโจรนะครับ
命が惜しけりゃ
เนี่ย ค่าโดลลิ่ง
そこを。
ザ
ค่าวอลมันใช้กับไอ้นี้อย่างเดียวครับแค่อย่างเดียวนะ
これが天下無双の一撃だ。
ป้าบลิโป้เก่งสุดครับ ค่าวอลต่างลงไป โอเค
報告いたす。
เนี่ยพอช่วยเสร็จมันก็จะมีบางครั้ง
感謝の
อันนี้คือการกดตรงนี้ครับตรงนี้วิสคือการเยี่ยมหุ่นพลนะครับ นี่ไอเส้นสีเหลืองนี่คือ บอลเลเวล4ของผู้หญิงคือการแต่งงานนะครับ เร็วเลี้ยวเนี่ยคือยังไม่ขึ้นเลยตันโกะเนี่ยยังไม่ขึ้นเลย แล้วก็
お変わりなきご様子。よかろう。
เราต้องเป็นพันธมิตรกับเตียวเลี้ยวไม่ใช่พันธมิตรเลยพี่น้องกับเตียวเลี้ยวก่อน เอ้ยสร้างความสัมพันธ์เป็น best friend ก็ได้ แต่เราจะเป็นพี่น้องกับเล่าปีแทนเพราะเล่าปีมีทั้งกวนฮูเตียวหุยไง โอ้โหถ้าเราเป็น พี่น้องกันได้นี่คือเป็นสามารถเป็นพี่น้องได้4คนนะภาคนี้เนี่ยที่ผมเคยลองมาแล้วเนี่ย ซึ่งผมก็งงเหมือนกัน
行くぞ。
โอเคอีกแล้ว วอลมันต่างเกินไปน้อง
これが天下無双の一撃だ。
นานวอลมันต่างเกินไปวอล70กับ108
報告いたす。
โอเค เนี่ยถ้าเต็มแล้วคือถ้าเราให้ของหนึ่งมันจะให้ทำภารกิจ ทำเสร็จก็ได้เป็นเพื่อนนะครับ แต่เราต้องหาที่เตเลียวชอบคือพวกอาร์โม่นะพวกอาวุธต่างๆ โอเค ซึ่งเราสามารถดูได้ว่าจุดมุ่งหมายเราทำอะไรคือกดตรงนี้ครับ ด้านการเมืองเราเนี่ย มันให้เวลาเรา1 ปีครับ ในการทำพวกนี้ให้เสร็จ
話があります。
ฝึกทหารม้าไป
よかろう。
ทหารก็ดูได้จากนี้ครับมีอยู่3ขั้นคือขั้นต่ำขั้นกลางก็ขั้นเทพขั้นเทพสีทองขั้นกลางสีเงินขั้นต่ำคือสีน้ำตาลนะครับ โอเคเราไป ช่วยงานไปที่ตันหลิว กด move ครับตรงนี้สามารถกด move ทีเดียวถ้ามีภารกิจอะไร
行くぞ。
โอ้ โจมจับลูกสาวไปนี่ว่า วอ60เองโอ้โหกากสัตว์
これが天下無双の一撃だ。
นี่โอ้โหรับได้วะเฮ้ย มึงเทพเนี่ยด้านการวอลจะมี attack นะครับ ถ้าเราวอลมากก็ยิ่งดีครับถ้าเป็นรูปวงกลมแบบนี้คือสามารถชนะทางได้ครับ attack คือโจมตีธรรมดาน็อกเอาท์คือต้องใช้ค่า พลังวิเศษเนี่ยซึ่งสามารถเพิ่มได้ก็ ฟูลี่นะครับ น็อกเอาท์คือน็อกไปเลยครับแรงที่สุดแล้ว unbalance คือ ทะลุโล่นะครับ defense ก็ defense ได้ครับ ผมใช้น็อกเอาท์เลย
これが
นี่จะมีฉากเท่ๆครับ
天下無双の一撃だ。
ในลิโป้ในเกมว้าว ถ้าแต่ละท่าคนก็ต่างไปครับหมุนหมุนหมุนทุบ
これでも食らえ。
เปีย โอเค วิ่งไปซะ ดูซิมีพวกอาโมไหม ไม่มี
行くぞ。
ลิปโป้ลิปโป้ลิปโป้ไปไหนกลับบ้านกลับบ้าน โอเค เรามาช่วยงานแล้วได้เงินมา แล้วเราก็ช่วยเตียวเลี้ยวต่อครับ
光栄に存じまする。
โอเค โอเค พัชได้แล้ว พัชเสร็จก็จะเป็นของเรานะครับเนี่ยจะมีการแย่งอะไรกันต่างๆนานาครับ ซึ่งพวกนี้จำเป็นเหมือนกันนะ500 farming เอาเมงไปเลย เจอคนอยู่แล้วใช่ไหมวันนี้เป็นการ training เฉยๆ
このようになり申した。
โอเค แล้วก็ไปเรื่อยๆครับอย่ารีบ แต่บางครั้งเราก็ต้องรีบบ้างครับ โอเคช่วยเตเลียวต่อ
感謝の極み。
ให้เตเลียวเป็นแค่เพื่อนก็พอครับตอนนี้ อันนี้จะมี commander แบบต่างๆไหมอันนี้คือถ้าเต็มหลอดแล้วนี่คือเราจะเข้าสู่
このようになり申した。
เมืองระดับกลางครับ
光栄に存じまする。
แต่ถ้าเต็มคือเมืองระดับหายเนี่ยเนี่ยถ้าขึ้นมาแบบเนี้ย พอเรากดลงไปจะเป็นสีเหลืองเนี้ยคือขุนนางเขาอยากพบเรานะครับ พอถ้าเต็ม80เลยเนี่ยพอเขาพบเนี่ยจะให้ทำ quest แล้วก็เพิ่มความสัมพันธ์ อันนี้ก็ให้ หา quest ไปหาของครับ อ๋อไม่ใช่นี่หว่า ตอนนี้เรามาช่วยตันกงกันดีกว่า
これはこれは
เจอต้นเพื่อนกับตันกงนะครับเพราะเราจะต้องควบคู่กับตันกงด้วย
大層なものを。
เราแย่งอะไรอีกเดีย นี่ก็ไม่ต้องแย่ง มันแหลกอะไรเยี่ยงนี้
厳しいかと厳しいかと思われ、厳しいかと思われます。厳しいかと思われまする。
เชิญฮองหูส่งไม่ได้อะ ให้ทำอะไรดีอะ เอาด้าน farming มัน โอเคไป
お任せくだされ。
เพิ่งได้หูฟังมาใหม่ครับเลย cast เลย
かような守備となりました。光栄の至り。
เรียบร้อยครับด้านการค้าเต็มแล้ว
ご用向きは何でございましょう。
คุยครับ
ははは。
โอเค เราไปนี่ดีกว่า
行くぞ。報告し。あいつならできそうだ。
เชิญของซุงเลย
よかろう。
ซึ่งเป็นขุนพลที่ดีเหมือนกันนะครับ เวท บาป ทำภารกิจครับ
やるか。
โอเคเราเอาพวกทำงานได้เร็วขึ้นก่อนดีกว่า
当然だ。
พอเต็ม 2,000 เนี่ยจะมี ให้สิ่งของต่างๆให้เราสร้างนะครับ
まあまあだな。
แล้วแต่ละฤดูกาลจะมาโปรโมทว่าใครทำงานได้เยอะที่สุด โอเค แล้วคนนั้นก็ได้แรงไป โอเคทำภารกิจเสร็จแล้วไป
行くぞ。お聞きくだされ。よかろう。
โอเคมาหาเตียวเลี้ยวดีกว่า เพิ่มความสัมพันธ์ ดึงดึงเนี่ยเฟรนแล้ว ความสัมพันธ์ใหม่ เพื่อน เพิ่มเตียวเลี้ยวแล้วนี่คือจุดเด่นของภาคนี้นะครับ พอเราสร้างความสัมพันธ์กับใครได้นะ ลืมบอกไป ลิปโป้นี่เป็นสายเลยวะ ลิปโป้นี่เป็นสายเดินลิงใช่ไหมเนี่ยฟอส เนี่ยลิปโป้เนี่ยจะเป็นสายเดินลิงนะครับคือการดวลนะครับ คือถ้าสร้างความสัมพันธ์กับใครได้นะคนที่ยังไม่มี skill dueling นั้นคือเขาจะได้ของเราไป ส่วนว่าเราไม่มี skill การค้าแต่ว่าเขามีเราก็ได้ skill การค้ามานะครับ ก็เป็นแบบเนี้ยสลับ แลกกันแลกกัน เหมือนแลกกันอะ
は、ありがたく。このようになり申す。
เดี๋ยวขอหาก่อนว่าในผลพลเรามีใครแรง 5บ้างจะได้ โอ้โกซุน เพราะว่าจะได้เอานั้นไปตีเมืองใหม่สักที ต้องเลื่อนมาไม่งั้นแหลกเดี๋ยว ไม่ใช่เลย นี่พอครับบุกมาตีนี่เลยครับ ตีเกี้ยวดีกว่า เอาครับโกซุนเลย
かしこまりました。
ไม่เดี๋ยว ไอ้พวกงานว่างๆเนี่ยไหนว่างานว่าง ไม่ใครงานว่างเลย เอา 1,000 ไปก็พอ จะมีพวกทหารสเปียร์ชนะทหารม้าทหารม้าชนะทหารธนู ทหารธนูชนะทหารสเปียร์ ง่ายๆเลย โอเค deploy
吉報をお待ちください。
โอเคทับเลือดแล้ว High success
光栄に存じまする。
เราต้องรีบขยายเมืองครับ หรือว่าง่ายๆคือเราต้องรีบตีโจโฉ
話があります。よかろう。
ให้ก่อนก็ได้ รีบตีอ้วนสุดก็ได้เนี่ย มีสมมติตั้ง16คนเนี่ย
報告をいたします。
โอเคกลุ่มคนมาเลย อันแรกเลยคือโกซุน มันเป็นเจ้าเมืองซะ เราไปเอาจากเมืองบูหยาง2คน โดยเสิงกับไอ้นี่เลย โอเค3คน ตันหลิวอีกสักคนดิ ขอตันหลิวอีกสักคน โอเคมา โอเคเรียบร้อย ถ้าเป็นขึ้นไอ้คนยกมือแบบนี้คือเราทำ
このようになり申した。光栄に存じまする。
การเมืองเสร็จแล้วนะครับ โอเค การตั้งเจ้าเมืองคือให้กดที่ชื่อเมืองครับ ก็ออเตอร์ แล้วก็แอสโลมเรืออะไรสักอย่าง แล้วก็ governor แล้วก็ตั้ง นี่โกซุนมา
報告を預かっております。
แล้วก็เลิกทัพครับ สลายทัพ
かしこまり。腹案がございまする。
よかろう。
ชวนคนเนี้ยครับ
厳しいかと思われまする。厳しいかと思われまする。
ชวนใครไม่ได้เลย ไม่มีใครให้อยากจะชวน โอเคนี้
命
お任せくだされ。
โอ้แหลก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 เราต้องเข้าเมืองเข้าเมือง โอเค
ごめんつかまつる。よかろう。
โอ้ คนน้อยก็มันก็ไม่ใช่เรื่องดีครับ
忠誠を誓いまする。
โอเคเชิญมาได้แล้วคนหนึ่ง เชิญฮงสูงได้แล้ว เยี่ยม
報告します。
あいつならできそうだ。よかろう。
เชิญคนเชิญคน
このようになり申した。
เขาเยี่ยมเขาเยี่ยม
ご用向きを伺いまする。
โอเค ช่วยเอาเฉงอะ
は、ありがたく。申し上げまする。
โอเค
よかろう。お聞きくだされ。よかろう。
ฝึกทหารไปฝึกทหารไป พอหมดนี้เราต้องประชุมกันใหม่นะครับ
報告をお聞きくださ。
แต่ร้อยนี้เสร็จก่อน โอเคมาช่วยเตเส้นต่อ
身に余る光栄ですわ。
มินิอามาไอคอนติส โอเค
報告をいたします。まあ。
เตเส้นอยากจะพบ โอเคคุย โอเค ช่วยเชียงทีนึง
は、ありがたく。
ตีอะไรเนี่ยแคสเนี่ย โอ้โหตี 2นะ
このようになり申した。
นี่แคสดึกมากเอ้ยเสร็จแล้วครับนี่เรียบร้อยครับ ม้าเป็น ระดับมีเดียมแล้ว โอเคครับ สำหรับ part นี้ต้องขอลาไปก่อนครับ ตอนนี้เราก็เล่นกันคร่าวๆครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนกดไลค์ subscribe คอมเมนต์แชร์ครับ part หน้าเรามาต่อครับ bye จ้า